สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกครั้งในหน่วยรู้รอบปลอดภัย ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ หน่วยรู้รอบปลอดภัย การปฏิบัติเมื่อได้ยินสัญญาณเตือนภัย เด็กๆต้องรีบวิ่งออกจากอาคารที่เด็กๆอยู่ในที่โล่งแจ้ง และใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์นะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์และอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า ประโยชน์ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย อันตรายใช้อย่างไม่ระมัดระวังจะทำให้เกิดอันตรายได้ การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ที่บ้าน การขึ้นลงบันได เวลาที่เด็กๆขึ้นลงบันไดจะต้องไม่วิ่งเล่นกันและระมัดระวังให้มาก เพราะหากไม่ระมัดระวังหรือวิ่งเล่นกัน อาจจะทำให้เกิดอันตรายก็คือการตกจากบันไดนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของมีคม เด็กๆจะต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บได้ สารเคมีที่ทำความสะอาดในบ้าน เด็กๆจะต้องไม่เข้าใกล้และต้องจำไว้เสมอว่าไม่ใช่ของกินนะคะ และเมื่อเด็กๆจำเป็นที่จะต้องไปสัมผัส หลังจากนั้นให้ล้างมือให้สะอาดค่ะ การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ที่โรงเรียน การเล่นสนามอย่างปลอดภัย เด็กๆจะต้องรู้วิธีการเล่นสนามคือ แบ่งปันกันไม่แย่งกัน และระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย กลิ่นเหม็นไหม้ เสียงกระจกแตก หรือเสียงที่ดังมากๆค่ะ การปฏิบัติตนและป้องกันภัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ห้ามรับของหรือพูดคุยกับคนแปลกหน้า การปฏิบัติตนและป้องกันภัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ เมื่อออกไปที่สาธารณะ เด็กๆห้ามอยู่ไกลจากผู้ปกครอง เมื่อเด็กๆพลัดหลงกับผู้ปกครองควรไปหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เช่น ตำรวจค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการสร้างความปลอดภัยให้ตัวเอง ระมัดระวังเมื่ออยู่ที่บ้าน ที่โรงเรียนและที่สาธารณะค่ะ เด็กๆห้องคุณครูเฟิร์นน่ารักและพยายามได้ดีมากค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ